วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่โลกรู้จักกันอีกชื่อในนามของบุโรพุทโธแห่งเมืองไทย นั่นก็เพราะว่าได้มีโบราณสถานเก่าแก่ที่ถูกฝังอยู่ที่ใต้ดิน คาดว่าน่าจะตั้งแต่ยุคพระเจ้าอโศก ซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นแบบก่อนที่จะถูกนำไปสร้างเป็นบุโรพุทโธแห่งอินโดนีเซีย ตั้งแต่ยุคช่วงประมาณ 300 ถึง 200 ปีก่อนคริสตกาล และต่อมาวัดพระธาตุแห่งนี้สร้างขึ้นอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่ 854 ตั้งแต่ยุคของพระเจ้าทนทกุมารและพระนางเหมชาลา พระโอรสและพระธิดาในพระเจ้าโคสีหราช กับพระนางมหาเทวี ผู้ครองเมืองทันทบุรี และบาคู ได้สร้างวัดพระบรมธาตุวรมหาวิหาร เจดีย์องค์เดิมแบบศรีวิชัยที่คล้ายกับเจดีย์กิริเวเทระ ในเมืองโบโรนารุวะ ประเทศศรีลังกา และต่อมาพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ปทุมวงศ์แห่งอาณาจักรตามพรลิง ทรงได้สร้างเมืองนครศรีธรรมราชขึ้น พร้อมกับการก่อสร้างเจดีย์ขึ้นใหม่ เป็นเจดีย์แบบสายจิ ศาสนสถานโบราณอันเก่าแก่นี้ ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งมนต์ขลังอันดับต้นแห่งแดนใต้ และในวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่จะประกอบพิธีมหามงคลอันยิ่งใหญ่ อีกหนึ่งวาระสำคัญนั่นก็คือ พิธีพุทธาภิเษกพญาชิงดวงของหลวงปู่ศิลาขึ้น ซึ่งก็ได้รวบรวมเกจิคณาจารย์มาร่วมประกอบพิธีกรรม ที่ภายในโบสถ์แห่งนี้ กับเสียงสวดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งมนต์ขลัง ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์นับพันพันปี พิธีพุทธาภิเษกโดยพระสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำสมาธิ จะนั่งภาวนาและส่งกระแสจิต เพื่อประจุพุทธคุณลงในวัตถุมงคลนั้นๆ
จงเสด็จมาประทับเป็นมงคลนะ วัตถุมงคลพญา
เลิศอาจารย์โก้ คุณGOD DRAGON คุณแซมกาฬสินธุ์
ขั้นตอนนั้นก็จะประกอบด้วยการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย สวดพระพุทธมนต์ ประธานสงฆ์ให้ศีล สวดพุทธาภิเษก เจริญพุทธมนต์ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กรวดน้ำ เจริญพระพุทธมนต์ เจิมเทียนชัย ความสำคัญตามความเชื่อของพิธีพุทธาภิเษกนั้นก็เพื่อเพิ่มพุทธคุณ สร้างความศักดิ์สิทธิ์ทำให้วัตถุมงคลนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์และสมบูรณ์ตามความเชื่อ ข้าพเจ้าGOD DRAGONได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในส่วนร่วม ในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์ จึงรู้สึกได้ถึงจิตใจอันสงบร่มเย็น และบริสุทธิ์ที่ได้รับจากสถานที่และพิธีกรรม ที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนานตั้งแต่ครั้งโบราณ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมอันสำคัญ ที่หาดูได้ยากของที่นี่ และน้อยคนที่จะได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสในการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ และสำคัญแบบนี้ ทำให้เราได้ตระหนักถึง ความร่มเย็นที่แผ่ซ่าน ด้วยความปิติ สมองปลอดโปร่ง โล่งเบาสบาย เป็นสิริมงคล อีกทั้งยังมีประโยชน์เกิดแก่พุทธศาสนิกชน นั่นก็คือ ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญบำเพ็ญจิตภาวนาร่วมกัน เป็นพุทธานุสติ ธัมมานุสติ และสังฆานุสติ ที่จะบังเกิดแด่สาธุชนผู้ตั้งใจปฏิบัติ และก็ได้เวลาสำคัญ ที่เราจะต้องเดินทางไปกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศาสนสถานต่อไป เราจะไปกันที่ไหน ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขร่มเย็น เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แคล้วคลาดและรอดพ้น จากสรรพเคราะห์สรรพโศกต่างๆนานา เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวย มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดกิจการใด สมความปรารถนาทุกประการ ด้วยเถิด